เดี๋ยวลองช่องนี้ดูครับ ลองสวนยูคานะครับ ลองตีดู ช่องสวยนะ จะมีปลาหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง แต่โคตรน่ากัดอะ ไม่เหลือเลยอะปลา พวกมาเอาไปหมดแล้วอะ นี่ไงเหลืออยู่นี่หว่า เหลืออยู่นี่หว่า เหลืออยู่นี่หว่า เรียบร้อยเต็มปาก โอ้โหอมเข้าไปตัวบอดี้ปิ้นออกมาเลย ก็เป็นปลาช่อนนะครับ ไซส์สวยเลยครับ ไซส์กำลังดีเลยสามสี่ขีดเนี่ย กับ TR สามจุดห้า นะครับสีเขียว อันนี้ body มันพลิกออกมานะครับ กัดเข้าไปอมมิดตัวเบ็ดเลย ไซส์สวยครับ สภาพหมายก็ตามนี้เลยครับ ก็คือผมตีไปนู่นอ่ะ มันยังไม่กัดไงพอตี ประมาณสองสามไม้อ่ะ มันมากัดอยู่ข้างหน้าเนี่ย กำลังบ่นเลยว่าไม่มีปลา บ่นไม่ได้เลย บ่นเป็นโดน TR สามจุดห้า โอเคครับผมฝากติดตามผลงานด้วยครับ TR สามจุดห้า นะครับเหยื่อนายเอก กับผมดรีมวัดว่าว ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวลุยต่อครับสุดยอดมากครับผม TR สามจุดห้า